สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับข่าวเมื่อวานนะครับวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นักแบดมินตันดาวรุ่งชาวจีนครับชื่อ zhangzhijie อายุแค่ 17 ปีจริงๆแล้วน้องเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับเพิ่งไปคว้าแชมป์มาเนี่ยเพิ่ง 2 รายการหมาดๆเลยปีนี้เกิดหัวใจวายเฉียบพลันขณะแข่งที่ประเทศอินโดนีเซียครับก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวและถือว่าเป็นการสูญเสียนักกีฬานะครับที่เป็นดาวรุ่งของวงการแบดมินตันโลกเลยนะถ้าใครได้ดูข่าวหรือว่าดูคลิปนะครับจะเห็นว่าคู่แข่งนะครับตีลูกเสิร์ฟมาธรรมดานะครับแล้วน้องก็ล้มลงทันที
เห็นว่าตอนที่น้องล้มลงแล้วเนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยเข้ามาได้ช้ามากๆเลยครับแล้วยิ่งเป็นการแข่งขันระดับกีฬาของเอเชียนะครับยิ่งต้องให้ความระวังเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะนักกีฬาพวกนี้มีโอกาสที่หัวใจจะหยุดเต้นได้เฉียบพลันเหมือนที่เราเคยเห็นข่าวนะครับหลายๆครั้งแล้วจริงๆเมื่อเราเจอคนที่หมดสติแล้วนะครับเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือโดยทันทีครับจากที่ข่าวเนี่ยจะบอกว่าต้องไปขออนุญาตกรรมการก่อนด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวเข้าไปอีกจริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นคนหมดสตินะครับเราต้องไปประเมินก่อนว่าการรับรู้เขาเป็นยังไงนะครับหัวใจเขาเต้นไหมหายใจเป็นยังไงถ้าไม่มีนะครับต้องรีบทำ CPR หรือการนวดหัวใจโดยทันทีครับเพราะว่าพวกนี้น่าจะเป็นการซื้อเวลานะครับเป็นการยืดเวลาทำให้สมองเนี่ยได้รับเลือดไม่ทำให้สมองเสียหายซึ่งสมองคนเราเนี่ยจะขาดออกซิเจนได้แค่4นาทีเท่านั้นครับถ้ามากกว่านี้ครับจะทำให้สมองเสียหายถาวรได้นักกีฬาที่อายุน้อยๆครับถ้าหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดจากภาวะที่หัวใจมีการเต้นของหัวใจห้องล่างเนี่ยที่ผิดปกติอย่างมากนะครับพวกนี้ต้องมีการทำกระตุกไฟฟ้าหัวใจครับถ้าไม่กระตุกไฟฟ้าหัวใจเนี่ยไม่หายนะครับไม่มีการนำเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติเนี่ยมาแปะเพื่อประเมินเลยว่ามีกระแสไฟฟ้าหัวใจที่ต้องได้รับการช็อกหรือเปล่าหลังจากนั้นก็มีการยกเปลไปแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสมองครับเช่นเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีอาการนำมาก่อนเช่นถ้าเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแบบเฉียบพลันเนี่ยมักจะมีอาการปวดหัวแบบรุนแรงมาก่อนในคลิปนี้นะครับผมจะบอกวิธีการทำ CPR หรือการนวดหัวใจนะครับร่วมกับวิธีการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจด้วยครับ
และมีความสงสัยไหมครับว่าอายุน้อยๆเองแค่ 17 ปีเนี่ยเป็นนักกีฬาด้วยนะแข็งแรงฝึกมาอย่างหนักเนี่ยต้องมีการตรวจแบบละเอียดสิและสุดท้ายทำไมถึงเสียชีวิตได้นอกจากนี้คนที่ชอบออกกำลังกายที่ความเข้มข้นเนี่ยสูงนะครับเช่น วิ่ง 10 กิโลวิ่งฮาล์ฟมาราธอนวิ่งฟูลมาราธอนหรือบางคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะครับหรือว่าไปแข่งกีฬาเนี่ยเช่นแบดมินตันบาสเกตบอลฟุตบอลคลิปนี้ต้องดูเลยนะครับเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้การออกกำลังกายจริงๆแล้วมีประโยชน์ช่วยในการลดโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวานโรคไขมันในหลอดเลือดสูงมีการเก็บข้อมูลจากมหาลัยเคมบริดจ์นะครับแล้วก็มหาลัยควีนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเก็บข้อมูลประมาณ196งานวิจัยแล้วก็มีคนที่เข้าร่วมเนี่ยประมาณ30ล้านคนนะครับเก็บเนี่ยดูผลในประมาณ10ปีพบว่าการออกกำลังกายประเภทแอโรบิกปานกลางครับหรือที่เราเรียกว่า moderate intensity ก็ประมาณว่าวิ่งจ็อกกี้นะครับพูดเป็นประโยคได้แต่เป็นประโยคสั้นๆพบว่าถ้าออกกำลังกายประเภทนี้นะครับ 150 นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยจะลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ประมาณ 29% เลย แล้วก็ถ้าออกกำลังกายประมาณ 75 นาทีต่อสัปดาห์นะก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ประมาณ 17%แต่คนที่ต้องออกกำลังกายหรือว่าแข่งกีฬาที่มีความทนทานสูงนะครับภาษาอังกฤษเราใช้ว่า endurance นะครับความอดทนหรือความทนทานเนี่ยซึ่งเป็นความอดทนและความทนทานของทั้งกล้ามเนื้อร่างกายและก็กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดด้วยครับโดยเราจะแบ่งการออกกำลังกายประเภท endurance เนี่ยครับหรือความทนทานเนี่ยมาเป็น 2 ประเภทครับประเภทแรกเราเรียกว่า low intensity exercise endurance ก็คือเป็นการออกกำลังกายหรือแข่งกีฬาเนี่ยที่ไม่ได้มีความหนักมากครับแต่ว่าทำต่อเนื่องนานๆนะใช้ระบบการเผาผลาญแบบใช้ออกซิเจนเช่นอะไรบ้างนะวิ่งแข่งมาราธอนแข่งไตรกีฬาปั่นจักรยานกลุ่มที่ 2 เราเรียกว่า high intensity exercise endurance นะครับก็คือเป็นกลุ่มการใช้พลังงานของร่างกายเนี่ยค่อนข้างหนักครับใช้ skill สูงทำต่อเนื่องซ้ำๆนะครับแล้วก็ใช้พลังงานจากการใช้ออกซิเจนเป็นหลักเหมือนกันเช่นอะไรบ้างนะครับต่อยมวยแข่งแบดมินตัน แข่งฟุตบอลแข่งบาสเกตบอลซึ่งภาวะที่หัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันเนี่ยเราจะเรียกว่า SCD นะครับก็คือ Sudden Cardiac Death เป็นภาวะที่หัวใจนะครับหยุดการทำงานแบบกระทันหันเกิดจากกระแสไฟฟ้าหัวใจห้องล่างครับทำงานแบบผิดปกติซึ่งปกติก็จะมี2แบบนะครับเราจะเรียกว่า ventricular fibrillation นะครับก็คือว่าหัวใจห้องล่างเนี่ยบีบตัวแบบพลิ้วๆนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ventricular tachycardia เป็นภาวะที่หัวใจห้องล่างนะครับบีบตัวเร็วกว่าปกติซึ่งปกตินะครับหัวใจคนเราเนี่ยลักษณะกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่พิเศษกว่ากล้ามเนื้อมัดอื่นครับสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าหัวใจและกระตุ้นการบีบตัวของหัวใจได้เองซึ่งถ้าเป็นสัญญาณไฟฟ้าหัวใจที่ปกติก็จะมีการบีบตัวเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะครับแต่ถ้าเราดูหน่อยในคลิปเนี่ยคือปกติเนี่ย หัวใจคนเรานะครับจะเต้นประมาณ 60 ถึง 100 ครั้งนะครับแต่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าหัวใจผิดปกติเนี่ยถ้าดูจากรูปนะครับจะเต้นเร็วไปเรื่อยๆครับจนถึง 300 ครั้งต่อนาทีได้เลยแต่เต้นเร็วแบบนี้ไม่ใช่ดีเต้นเร็วแบบนี้ไม่สามารถบีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้โดยเฉพาะสมองนะครับสมองคนเราเนี่ยขาดออกซิเจนได้เพียงแค่4นาทีถ้าขาดออกซิเจนเนี่ยแค่4นาทีสมองก็มีความเสียหายถาวรแล้วครับการช่วยเหลือเนี่ยในนาทีแรกๆเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยครับ1นาทีที่หายไปเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 10% แล้วภาวะนี้มีความน่ากลัวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการอะไรมาก่อนเลยไม่เวียนหัวไม่ใจสั่นไม่เจ็บหน้าอกนะครับเป็นนักกีฬาและอยู่ดีๆครับก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ทันทีเลยแต่ในบางคนนะครับอาจจะมีอาการนำมาก่อนเช่นอาจจะเริ่มมีเหงื่อแตกใจสั่นมีวิงเวียนศีรษะมีเป็นลมคือถ้าคนไข้เนี่ยหัวใจหยุดเต้นนะครับและเราไม่ช่วยอะไรเขาเลยเนี่ยโอกาสรอดชีวิตเนี่ยแค่ประมาณ 1-2% นะครับแต่ถ้าเราช่วยเขาเนี่ยมีการปั๊มหัวใจหรือว่ามีเครื่อง AED ด้วยเนี่ย มีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้น 40-50% เลยนะครับ
คนไข้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะแบบพริ้วนะครับหรือแบบเร็วกว่าปกติเนี่ยที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันเนี่ยต้องใช้เครื่อง defibrillator ครับก็ที่ภาษาแพทย์จะเรียกว่า defib นะครับเหมือนในหนังละครเลยนะที่จะอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเครื่องที่จับ2มือนะครับพวกก็ทำการช็อกนะครับพวกนี้ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตน้อยลงอย่างมากครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวปล่อยสัญญาณออกไปนะให้กระแสไฟฟ้าของผู้ป่วยเนี่ยกลับมาเป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมีการทำ CPR ร่วมด้วยนะครับก็คือเป็นการนวดหัวใจนะครับทำคู่กันไปด้วย จริงๆก็ต้องดูนะครับว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นแบบไหนนะจะมีการบอกนะคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบนี้ทำการช็อคไฟฟ้าคลื่นหัวใจไฟฟ้าเป็นแบบนี้ทำการปั๊มหัวใจ หรือว่าถ้าอยู่ภายนอกเดี๋ยวนี้จะเห็นเต็มเลยนะตามห้าง ตามโรงหนัง หรือว่าตามโรงเรียนนะจะมีเครื่อง AED นะครับเป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัตินะส่วนใหญ่ของนักกีฬาหรือว่าคนที่อยู่ดีๆ แล้วก็ล้มลงไปเลยครับไม่มีอาการเจ็บหน้าอกมาก่อน หรือว่าไม่มีอาการหน้ามืดใจสั่นเวียนหัวมาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมักจะเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ต้องทำการกระตุกไฟฟ้าหัวใจครับ
ภาวะที่หัวใจนะครับหยุดการทำงานแบบกระทันหัน แบ่งเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือนักกีฬาที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปี กับกลุ่มที่2ครับเป็นนักกีฬาที่อายุมากกว่า 35 ปี มีการแบ่งเพราะว่าการเกิดโรคครับทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยไม่เหมือนกัน โดยกลุ่มแรกที่อายุน้อยกว่า 35 ปี พบว่ามีคนเป็นโรคนี้นะครับภาวะนี้นะประมาณ 1 ต่อ ประมาณ 60,000 ถึง 80,000 คน โดยพบว่าเป็นเพศชายครับมากกว่าเพศหญิง โดยเชื้อชาติก็เกี่ยวครับ คนที่มีลักษณะผิวสีเนี่ยมีโอกาสเป็นมากกว่า ส่วนประเภทของกีฬาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันครับ ปัจจุบันเนี่ยยังมีการเก็บข้อมูลอยู่ว่าการออกกำลังกายหรือว่าการแข่งกีฬาประเภทไหนเนี่ย มีโอกาสการเกิดมากที่สุด พบว่านักกีฬาที่แข่งบาสเกตบอลนะครับจะพบได้มากที่สุด แล้วก็รองลงมาเป็นพวก ฟุตบอลครับ แล้วก็เป็นอเมริกันฟุตบอล ซึ่งในกลุ่มคนอายุน้อยครับน้อยกว่า 35 ปีเนี่ย จากการเก็บข้อมูลนะครับประมาณ 1,400 ถึง 1,500 คนที่ประเทศอเมริกาเนี่ยพบว่าเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้มีการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวผิดปกติ ภาวะนี้เราจะเรียกภาษาอังกฤษย่อๆว่า HCM นะครับหรือว่า Hypertrophic Cardiomyopathy พบได้ถึงประมาณ 36% เป็นภาวะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ก็จะมีลักษณะของหัวใจห้องล่างนะครับ หนาตัวผิดปกติ แล้วก็ส่งผลทำให้มีความผิดปกติของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นภาวะที่ทำให้เกิดหัวใจ ห้องล่างเนี่ยบีบตัวผิดปกติได้ครับ ซึ่งภาวะนี้เจอได้บ่อยเลยนะครับ เจอได้ประมาณ 1 ต่อประชากร 200 คน แต่ต้องมีการเก็บข้อมูลต่อไปนะครับ เพราะว่าที่ประเทศยุโรปเนี่ยที่เก็บข้อมูลเนี่ยจากประเทศเดนมาร์กแล้วก็ประเทศอิตาลีเนี่ยจะพบโรคที่แตกต่างจากประเทศอเมริกาครับ โดยพบว่าที่ประเทศยุโรปเนี่ยภาวะที่ทำให้นักกีฬาอายุน้อยเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย 25% เกิดจากภาวะโรคที่เรียกว่า ARVC เป็นโรคหัวใจที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม คือจะมีลักษณะที่หัวใจห้องล่างขวาครับมีความเสื่อมเร็วกว่าปกติส่งผลทำให้มีไขมันและก็พวกเส้นใยนะครับไปอยู่ที่บริเวณหัวใจห้องล่างขวาทำให้หัวใจห้องล่างขวาทำงานได้ไม่ปกติส่งผลทำให้การบีบตัวของหัวใจผิดปกติเจอได้ในประมาณ 1 ต่อประชากร 5,000 คนส่วนสาเหตุอื่นที่พบรองลงมานะครับประมาณ 17% เนี่ยพบว่ามีความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจตั้งแต่กำเนิดแล้วก็อีกประมาณ 4% ครับพบว่ามีระบบนำคลื่นไฟฟ้าของหัวใจที่ผิดปกติเองที่ผมพูดไป 3-4 สาเหตุเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่พบบ่อยนะครับของนักกีฬาที่อายุน้อยกว่า 35 ปีแต่จริงๆแล้วยังมีสาเหตุอื่นอีกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะกล้ามเนื้อหัวใจที่บางกว่าผิดปกติหนาไปก็ไม่ดีครับบางไปก็ไม่ดีบางไปก็การบีบตัวก็ทำได้ไม่ดีส่งผลให้กระแสไฟฟ้าหัวใจผิดปกติได้เช่นกัน หรือเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วอาจจะมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ครับที่เราเรียกว่า myocarditis สาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือการติดเชื้อไวรัสครับหรือการติดเชื้อแบคทีเรียบางตัวหรือว่าได้รับยาบางชนิดก็ยังได้ครับแต่ในปัจจุบันนะครับพบว่าภาวะที่โครงสร้างของหัวใจผิดปกติเองเนี่ยพบได้น้อยลงครับเนื่องจากนักกีฬาทุกคนครับจะมีการทำ echocardiogram หรือว่าเป็นการทำอัลตราซาวด์หัวใจอยู่แล้วดูว่าผนังหัวใจเป็นยังไง ลิ้นหัวใจรั่วไหมซึ่งปัจจุบันพบว่าการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันมากที่สุดเนี่ยจะมาจากภาวะที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าหัวใจผิดปกติแบบเฉียบพลันส่วนกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นนักกีฬาที่อายุมากกว่า 35 ปีโดยอุบัติการณ์นะครับพบได้เนี่ยประมาณ 21 คนต่อประชากร 1 ล้านคน อันนี้ก็เป็นข่าวในประเทศไทยเราก็จะเห็นทุกปีนะครับว่ามีคนไปวิ่งแข่งมาราธอนเนี่ยไปวิ่งไกลๆหรือว่าไตรกีฬาเนี่ย ก็จะเสียชีวิตประมาณปีละ 3-4 คนโดยนักกีฬากลุ่มนี้นะครับพบว่ามีการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากภาวะที่เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับมากกว่าที่จะเป็นลักษณะของโครงสร้างของหัวใจที่ผิดปกติเช่นมีไขมันในหลอดเลือดสูง มีความดันโลหิตสูงมีน้ำตาลในหลอดเลือดนะครับมีการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าแต่ภาวะที่โครงสร้างของหัวใจผิดปกติกับกระแสไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยก็ยังพบได้ครับในนักกีฬากลุ่มนี้แต่ว่าจะน้อยกว่านักกีฬาที่อายุน้อยกว่า 35 ปีในการทำคลิปนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะเป็นการเตือนคนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าชอบออกกำลังกายในประเภท endurance นะครับหรือว่าประเภทที่มีความทนทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความทนทานที่ไม่สูงที่ผมบอกไปครับเช่นวิ่งมาราธอนแข่งไตรกีฬาปั่นจักรยานหรือกลุ่มที่มีความเข้มข้นนะครับสูงกว่าเช่นเตะบอลเล่นบาสหรือว่าแข่งแบดมินตันซึ่งการคัดกรองโรคหัวใจนะครับจะทำการคัดกรองทั้งหมด 2 เรื่องใหญ่ๆครับเรื่องแรกคือมีเรื่องการซักประวัติครับการออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงมีหน้ามืดมีวูบมีเป็นลมหมดสติมีใจสั่นไหมนะครับมีแน่นอกหรือไม่หายใจมีหายใจติดขัดหรือเปล่าหรือเป็นมากขึ้นนะครับตอนที่ออกกำลังกายหรือหลังพักแล้วเป็นยังไงนอกจากนี้นะครับประวัติที่มีความสำคัญคือมีคนในครอบครัวครับเสียชีวิตจากโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยๆนะเช่นอายุน้อยกว่า 50 ปี พวกนี้ครับต้องทำการตรวจละเอียด หลังจากทำการซักประวัติแล้วนะครับ ก็จะมีการตรวจร่างกายนะ ดูทั่วๆไปเช่น ความดันโลหิตเป็นอย่างไร เสียงลิ้นหัวใจมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับเป็นการ screening ก่อน หรือเรียกว่า EKG แต่คนที่เป็นนักกีฬานะครับหรือออกกำลังกายหนักๆเนี่ยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเป็นแค่การตรวจเบื้องต้นครับ ปกติเราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมด้วย เช่น เป็นการทำอัลตราซาวด์หัวใจนะครับหรือเรียกว่า echocardiogram นะเราก็จะดูว่าลิ้นหัวใจเป็นยังไง ผนังหัวใจมีการหนาตัวผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าผนังหัวใจเนี่ยมีการบางตัวผิดปกติ นอกจากนี้จะเป็นการตรวจเขาเรียกว่า ejection fraction นะครับก็คือเป็นการดูว่าการบีบตัวแต่ละครั้งแล้วเนี่ยส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้เท่าไหร่ค่าปกติก็อยู่ในประมาณสัก 50-70% นอกจากนี้ยังมีการตรวจเขาเรียกว่าทำ EST นะครับ เป็นการทำ exercise stress test เป็นการดูว่าตอนที่เราออกแรงแล้วนะครับ ตอนที่เราวิ่งแล้วเนี่ย มีภาวะที่หัวใจเต้นผิดปกติหรือเปล่า หรือมีความเสี่ยงที่ได้เกิดภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่ แล้วเคยเห็นไหมครับในตามพวกข่าวหรือว่านักกีฬาบางคนเนี่ยจะมีเครื่องครอบจมูกนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งบนสายพานเนี่ยวิธีนี้เป็นการตรวจเขาเรียกว่า VO2 max ซึ่งเป็นการตรวจดูว่าปริมาณออกซิเจนสูงสุดที่นักกีฬาใช้ได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งการตรวจเครื่องนี้ครับจะเป็นการตรวจดูความสัมพันธ์ระหว่างหัวใจ แล้วก็การทำงานของปอด แล้วก็ดูซิว่ามีรอยโรคที่ปอดหรือเปล่า เช่นอาจจะมีโรคเส้นเลือดที่บริเวณปอดได้ครับ จริงๆ แล้วการตรวจจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะมีการทำเขาเรียกว่า MRI หัวใจนะครับ ก็คือเป็นการเข้าอุโมงค์ดูว่าเส้นเลือดหัวใจเป็นอย่างไรสำหรับในบางกรณีเนี่ยของคนที่มี คนเสียชีวิตในครอบครัวตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยอาจจะต้องตรวจลึกไปถึงยีนเลยนะครับว่ามีความผิดปกติที่ยีนด้วยหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยโอ้โหตรวจเยอะแยะไปหมดเลย แล้วมันบอกได้100%หรือเปล่า จริง ๆ แล้วต้องบอกงี้ครับ การตรวจทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยไม่สามารถคัดกรองโรคหัวใจได้100%ครับ จริงๆเราเห็นข่าวก็จะมีเรื่อยๆครับ อย่างเช่น 4 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่บอลยูโรนะ ก็จะมีนักบอลเนี่ยระดับโลกเลยนะครับคริสเตียนอีริกเซนเนี่ยขนาดแข่งอยู่เลยเนี่ยก็ล้มฟุบลงไปเลยนะครับ ทั้งที่มีการตรวจเนี่ยสม่ำเสมอมาตลอดเลย ถึงแม้ว่าเราจะตรวจไปแล้วเนี่ยปกติก็ตาม ก็ให้เราหมั่นสังเกตอาการผิดปกติครับ ถ้ามีอาการผิดปกติแล้วเนี่ยให้หยุดการทำออกกำลังกายประเภทนั้นเลย แล้วก็มาตรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
ต่อมาคือการแก้ไขสาเหตุที่เกิดขึ้นครับ เมื่อเราตรวจว่าเจอโรคอะไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปแก้ไขต้นเหตุ เช่น เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบที่เกิดจากลิ่มเลือดอุดตันนี่ก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับไปขยายเส้นเลือดแล้วก็เอาลิ่มเลือดออกแล้วก็ถังเส้นเลือดไว้ หรือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าหัวใจผิดปกตินะครับจะใช้วิธีเขาเรียกว่า ablation คือจะเป็นเครื่องมือไปจี้หัวใจนะให้สัญญาณไฟฟ้าหัวใจเนี่ยกลับมาเป็นปกติ หรือบางคนนะครับต้องใส่เครื่อง AICD เป็นเครื่องกระตุกสัญญาณไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับก็คือว่าจะใช้วิธีการผ่าตัดนะแล้วก็เอาเครื่องนี้ไปฝังใต้ชั้นผิวหนัง และเครื่องนี้หน้าที่ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณไฟฟ้าของเราเนี่ยผิดปกติ เครื่องก็จะส่งสัญญาณนะครับไปทำให้กระแสไฟฟ้าหัวใจเนี่ยของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติ หรือบางคนปัญหาต้องทำการผ่าตัด อันนี้ก็ต้องแก้ไขสาเหตุแต่ละอย่าง ปกติเวลาคนไข้หัวใจหยุดเต้นนะครับรูปแบบ pattern เนี่ยในการกู้ชีพเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเลยนะครับคือคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยบ่งบอกว่าให้เราทำการ CPR หรือว่าปั๊มหัวใจ กรณีที่2นะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยบ่งบอกว่าให้เราต้องทำช็อคไฟฟ้า และแบบที่3นะครับอาจจะมาผสมกันครับมีการปั๊มหัวใจ แล้วก็มีการช็อคหัวใจเนี่ยสลับไปสลับมาได้ในขั้นตอนการกู้ชีพ แต่ส่วนใหญ่ของนักกีฬาหรือว่าคนที่อยู่ดีๆ แล้วก็ล้มลงไปเลยครับไม่มีอาการเจ็บหน้าอกมาก่อน หรือว่าไม่มีอาการหน้ามืดใจสั่นเวียนหัวมาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมักจะเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ต้องทำการกระตุกไฟฟ้าหัวใจครับต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเราไปเจอคนที่หมดสติต้องทำยังไงบ้าง ข้อที่ 1 ให้เราประเมินดูสถานที่เราจะไปช่วยก่อนว่าปลอดภัยหรือเปล่านะเช่นอยู่บนถนนหรือว่าบริเวณนั้นนะมีน้ำขังเสี่ยงต่อไฟช็อตไฟไหม้ อันนี้ถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ให้ไปช่วยครับข้อที่2ครับหาคนช่วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโทร 1669 เรียกรถพยาบาลด้วย ข้อที่3นะครับถ้าดูแล้วเนี่ยสถานที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปช่วยครับวิธีแรกก่อนเลยนะครับให้เราคุกเข่าแล้วก็ตบบ่าคนที่หมดสติทั้งสองข้างเพื่อดูว่ามีการตอบสนองหรือไม่ ข้อที่4ครับหลังจากตบบ่าแล้วเนี่ยถ้าไม่รู้สึกตัวให้เปิดเสื้อขึ้นครับแล้วดูว่ามีการเคลื่อนที่ของหน้าอกหรือเปล่าถ้าไม่มีการเคลื่อนที่ของหน้าอกแสดงว่าหัวใจหยุดเต้นโดยขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดประมาณแค่10วินาทีหากผู้หมดสติอยู่บนพื้นที่นุ่มนะครับเช่นบนเตียงเนี่ยให้ย้ายนำลงมาครับและให้มาอยู่ในนอนพื้นราบพื้นแข็งต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำ CPR ครับหรือการปั๊มหัวใจถ้าใครมีเวลาก็ไปเรียนเข้าคอร์สเนี่ยอันนี้จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแต่วันนี้ผมจะบอกวิธีการ CPR ให้นะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับการ CPR เนี่ยเราใช้บริเวณสันมือนะครับตรงนี้นะเราไม่ได้ใช้ฝ่ามือนะครับ แล้วก็การ CPR เนี่ยปกติเนี่ยแขนต้องเหยียดตึงตลอดครับของการทำ CPR ไปตลอดแขนต้องเหยียดตึงนะแล้วก็ประสานมือไว้และใช้ตรงบริเวณสันมือเนี่ยครับเป็นตัวกดตำแหน่งที่กดนะครับให้ลากเส้นจากราวนมครับราวนมอยู่ตรงนี้นะเราก็ทำเป็นรูปกากบาทเลยตำแหน่ง position ของการ CPR เนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับก็อยู่ประมาณจุดตรงนี้นะครับการทำ CPR วิธีการทำนะครับเราใช้เอวเป็นจุดหมุนในการกดเราไม่สามารถใช้แขนกดได้ตลอดเพราะว่าจะเสียแรงค่อนข้างมากเพราะว่าการกดเนี่ยครับต้องกดด้วยความเร็วประมาณ100ถึง120 ครั้งต่อนาทีถ้าเราใช้แขนกดเนี่ยแรงไม่พอแน่นอนครับและปกตินะครับเวลากดเนี่ยให้ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรคือเวลาเรากดไปตรงนี้ครับมันจะเป็นกระดูกพอเวลากดแล้วเนี่ยมันจะมีแรงเด้งออกครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เวลากดนะครับและมีแรงเด้งออกเนี่ยมือเรานะต้องไม่ห่างจากหน้าอกคนไข้เลยปกติการทำ CPR เนี่ยจะประมาณ2นาทีนะครับแล้วก็เปลี่ยนคนนะเพราะว่าใช้แรงค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยไม่ถึง2นาทีแล้วเราหมดแรงก่อนอันนี้ให้เปลี่ยนคนเลยนะครับเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น ถ้ามีเครื่องเนี่ยกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติมาแล้วเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยไม่ยุ่งยากเลยครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้คนทั่วไปก็สามารถใช้ได้โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับวิธีการใช้ขั้นตอนแรกหลังจากเปิดกล่องมาแล้วเนี่ยสีเขียวคือปุ่มเปิดและปุ่มที่ช็อคไฟฟ้าซึ่งเป็นสีแดงเดี๋ยววันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าต้องใช้ยังไงบ้างข้อที่1นะครับหลังเราเปิดกล่องแล้วเนี่ยให้เปิดปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดเครื่องครับข้อที่2นะครับดึงแผ่นแปะออกนะปกติแผ่นแปะเนี่ยจะแปะ2ตำแหน่งครับ แปะที่บริเวณไหปลาร้าด้านขวาแล้วก็อกด้านซ้ายนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับ ในรูปจะมีตำแหน่งบอกให้ชัดเจนข้อที่3นะครับให้เราถอยห่างจากคนไข้ครับไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายทุกคนนะครับสัมผัสที่ตัวคนไข้เพราะตอนนี้นะครับเครื่องเนี่ยจะทำการประมวลผลอยู่ว่าสามารถช็อคไฟฟ้าได้หรือไม่ถ้าเราไปสัมผัสเนี่ยจะมีการรบกวนได้ครับข้อที่4หลังจากประเมินแล้วเนี่ยเครื่องก็จะบอกมาครับว่าให้เราทำ CPR ต่อหรือว่าจะช็อคไฟฟ้าหัวใจถ้าเครื่องนะครับเตือนมาว่าให้ช็อคไฟฟ้าหัวใจเนี่ยปกติเราจะมี3คำนะครับเพื่อเป็นการเช็คตัวเองว่าเราห่างจากคนไข้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรากดเครื่องไปแล้วนะครับจังหวะที่ช็อคเนี่ยแล้วมีการสัมผัสของเรากับคนที่หมดสติเนี่ยไฟฟ้าที่ช็อคครับอาจจะส่งผลมาที่ตัวคนกดหรือว่าคนอื่นได้มี checklist นะครับ3คำนะครับคำแรกคือฉันถอยคือตัวเราเนี่ยไม่สัมผัสคนไข้เลยข้อที่2คือคุณถอยคือคนที่ช่วยเหลือเนี่ยไม่สัมผัสและข้อที่3คือทุกคนถอยก็คือคนรอบข้างนะครับไม่ให้มาสัมผัสฉันถอย คุณถอยทุกคนถอยแล้วก็กดปุ่มสีแดงครับช็อคไฟฟ้าหลังจากนั้นแล้วนะครับเครื่องก็จะประเมินให้อีกทีหนึ่งว่าเราต้องทำการ CPR หรือว่าปั๊มหัวใจต่อหรือว่าจะช็อคต่อครับอันนี้ก็เสร็จกระบวนการการใช้เครื่อง AED แล้วก็การทำ CPR นะครับก็จะวนไปแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอนะยกตัวอย่างให้ดูว่าวิธีการกู้ชีพเนี่ย ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยทำยังไงไปดูคลิปแรกก่อนเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนบางคนน่าจะเคยเห็นนะเป็นการแข่งขันฟุตบอลยุโรปนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติเดนมาร์กกับฟินแลนด์ปี 2021 จะมีนักบอลคนหนึ่งนะคือว่าคริสเตียนอีริกเซนกำลังวิ่งอยู่นะและอยู่ดีก็ล้มไปเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับล้มลงไปเลยแล้วก็มีทำการเรียกนะครับแพทย์สนามมาดูจะเห็นว่าเบื้องต้นการปั๊มหัวใจด้วยนะระหว่างที่รอเครื่อง AED นะครับหรือว่าเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเนี่ยและหลังจากแตะเครื่องไปนะครับพอกระตุกไฟฟ้าหัวใจแล้วเนี่ยตื่นเลยครับเห็นไหมครับลืมตาเลยเพราะว่าที่ผมบอกแหละถ้าเป็นภาวะที่มีการหยุดเต้นของหัวใจที่เกิดจากหัวใจห้องล่างเนี่ยผิดปกติเนี่ยนะครับทำการช็อคไฟฟ้าหัวใจเนี่ยอันนี้คือเรียกได้ว่ากลับมาเลยครับจะเห็นว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยลืมตาเลยเห็นไหมครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการนะครับผ่าตัดใส่เครื่อง AICD ที่เป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าเนี่ยแบบอัตโนมัติที่ฝังไว้ในร่างกายเนี่ยตอนนี้ก็ยังเตะบอลอยู่นะนักบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคริสเตียนอีริกเซนยังมีเครื่องแปะอยู่เลยนะกรณีที่2ครับอันนี้เป็นของเด็กวัยรุ่นนะอันนี้ดูคลิปกันนะครับน้องเขาก็เล่น แข่งขันนะครับวอลเลย์บอลนะตามปกติเลยและอยู่ดีๆดูนะครับ
A high school volleyball game is underway outside Atlanta.
ล้มเลยครับศีรษะฟาดพื้นเลยนะก็คือเรียกได้ว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันทำการปฐมพยาบาลมีการทำปั๊มหัวใจมีการเห็นไหมครับจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่มีคนน่ะไปเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจมาพอเอามาติดปุ๊บเห็นไหมครับตัวกระตุกเลยเพราะว่าเครื่องนี้ครับมันจะจับสัญญาณว่าจะกระตุกเองได้เมื่อไหร่มันก็จะกระตุกของเขาเองเป็นอัตโนมัติน้องคนนี้ก็รอดชีวิตมาได้นะก็มีการไปสัมภาษณ์ด้วยนะว่ารู้สึกไงเขาบอกแค่รู้สึกแค่เวียนหัวหน้ามืดแล้วก็หมดสติไปเลยนะเห็นไหมครับว่าความสำคัญของการปั๊มหัวใจและก็มีเครื่องกระตุกไฟฟ้าเนี่ยนี่สำคัญมากๆเลย
โดยข้อสรุปนะครับคนที่ออกกำลังกายประเภทแอโรบิกชอบวิ่ง 5 โล 10 โล ฮาฟมาราธอน ฟูลมาราธอน หรือคนที่ออกกำลังกายประเภทการแข่งขันนะครับที่มีความเขาเรียกว่าความเข้มข้นสูงเช่นเตะฟุตบอลประจำนะครับเล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลเล่นแบดมินตันพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยควรมาตรวจคัดกรองนะครับโรคหัวใจแบบละเอียดเลยจริงการตรวจเนี่ยพอมาโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะมีการซักประวัติการตรวจร่างกายแล้วก็ถามประเภทของการออกกำลังกายนะครับว่าคนนี้เหมาะกับการตรวจหัวใจแบบไหนเพราะที่ผมบอกไปนะครับภาวะนี้มักจะไม่มีอาการแสดงอะไรมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นการดีครับถ้าเราจะมาตรวจสุขภาพหัวใจแบบละเอียดสุดท้ายนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ กดติดตามกด Super Thanks แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ขึ้นเตือนแล้วก็มาฟังคลิปก่อนใครเลยวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ